มันจะอ้อมขึ้นเขาไปยิงกันดิ
เสียงรุดย่า
ดีป่ะ
น้องหนึ่ง เจ็ดห้าตาย น้องหนึ่ง มีอีก ไปหนึ่ง
ยิงไกล
ดาวด้วยนะ
แป๊บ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 อย่าเพิ่ง
เติมยาอยู่
ขวา
ขวาใกล้
มาหนึ่งสองสามเข้า
คัตเต้านะไม่ใช่คัตตอน
ใช่
คัตเต้า
คืออะไรวะ
รู้จักคัตเต้าปะ
ไม่ไม่รู้
ก็ไม่มีเมียก็แบบนี้แหละ
เอา
ที่เข้าใจอยู่
กูผิดที่อะไรเนี่ย เหี้ย
ไม่มีเมียก็จะไม่รู้จักหรอกคัตเต้าคืออะไรอ่ะ
นั่นเราก๊อปชื่อมันไม่ได้เฉยเลยคืออะไรวะ
บาร์พี่
ตั้งไง
อ่าเอาเอา
อันนี้นี่วะแค่พื้นฐานเราวะ เออไอ้ที่ แปลก
พี่เอาผมได้ลูกเต๋าอะ
ตอนนี้ต้องเอาเซตผมไปเล่นอะ
โอ้เฮียละ
โอ้เรียบร้อย
ระเบิดเน็ต
เฮ้ย
ชุบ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 ได้ชุบได้ชุบได้ ไม่ทัน
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
มาหลังมา
อ่ะมุมเสี่ยงเรดาร์ยิงได้
กูว่า
สวยเนาะ เรดาร์ ข้างบนหนึ่งนาทีระวัง ไอ้เหี้ยให้หัวกูเม็ดเดียวหงายท้องเลยสัตว์
โดน หัวทุกเม็ดแตก ไปหนึ่งแตก
เฮ้ยมึงมึงโปร
อืม
ตายหนึ่งอ้อม
ได้ไง
เม็ดเดียวพอ
อ้อมมาใช่ไหม
ตายหนึ่ง
ตรงไหน
กลางมาเหรอ
ระเบิดกลาง
ผมรีบไปเซฟผมจะรีบขึ้นไป ไม่แดง
เอ้ยมันไม่ได้เปิดออกนี่
ครับ ตายหนึ่ง ไปสอง น็อก
ฝั่งนี้กลับมาฝั่งนี้
ตาย
พี่เติมลูกพี่เติมลูกพี่เติมลูก
ตาย ตาย
เติมลูกพี่เติมพี่เติมลูกพี่เติมลูกพี่เติมลูก
เออเติมเลยเติมเลย อยู่ตรงไหนบ้าง เข้ามาแล้วเหรอ ตายหนึ่ง
มีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวนึง
อย่าตีดิ มึงหลบไปไหนมึงหลบไปไหนมึงหลบไปไหน
เข้าแล้วเนี่ยตรงกลางเนี่ย
การ ตรงผมก็มี นี่ไงผมโดนละ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เออตายหนึ่ง
ตายแล้ว
นี่อ่ะ โอ้โหสัตว์เอ้ยอาม
ห้องขวาห้องขวาห้องขวาเราห้องขวาไว้เราห้องขวาไว้ นั่งไงนั่งไงนั่งไง
ตาย
สวยมีอีกนะโดนนี่ใช่ไหม
โดนใช่
ระเบิดระวัง มันจะเก็บศพหน้าประตูหนึ่งนาทีเปล่า
เห็นละ
ออกไปแล้ว โอ้ยโดนหัวเฉยไอ้เหี้ย
<laughs> กูบอกเลย <laughs> What the fuck เรียกหลายเรียกไปหลายเต้ละ ตะเบง
เรียบร้อยโดน
โอ้ยเฮ้ยกูได้ด้วย
เอฟสี่ลูกให้อ่ะ
บอลยิงพี่เหรอพี่ยัง
ไม่ใช่ทางออกทางออก ได้เลย
กูว่าละ
ตายปะ
วันวันแท็บ วัน
โดนหลัง
มาดูผมวันแท็บ เรียบร้อยเดี๋ยวกูร้องโปรวันแท็บ ไอ้เหี้ยควิกสโคปของแท้ ตายหนึ่ง
อยู่ไหน
บนเขาหนึ่งนาที กระเป๋าเก้าสองหก
มันกลับมาแล้วพี่ มันกลับมาแล้ว มันน่าไปเล่น
ตายหนึ่ง สามตัวติด
ที่แบบว่า
ตรงไหน
บนเขาอีกสองตัว
ขอโทษเหรอ
มีในห้องไอ้นี่หนึ่งตัวพี่มีในห้องไอ้ห้องคอมก่อนในหนึ่งหนึ่งตัว
มันเซตใหญ่ปะ
เอ้า อะไรอ่ะ
ตายหมด
สี่
อะไร
เหลือหนึ่งสี่อีกตัว
เราอยู่ได้เราได้อยู่ในนี้ก็ ดีแล้ว
จะเซฟกันดีค่อยออกไป
ไม่มาทำเป็นไป
เออ ยิงกันเดือดขนาดนั้น
ปึ๊ก ไม่ได้แดงแต่ได้ทองเงียบ ทองโอเค เพิ่มนี่ไงมันได้แดงจริงๆไง ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ถูกมากบอกว่า ทำไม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 เจ๊มันกากเลยพี่เจ๊มันดูกลับมากเลย แค่นั้นอ่ะ
ใช่
พี่ออฟเขาบอกออกจากเกมไปกูปะเนี่ย
เจอแค่ไม่กี่ตาเองอ่ะ
อ้าวสวัสดีจ้านกน้อย ไม่อะไรพี่ฟุก
ไม่รับของโจร
เด็กโปรดอย่าทำร้าย โอ้ เอาไม่รู้เพื่อนมันมีคนเข้ามาไง
มันเฝ้าหรอกตายก็ตายกันให้หมดนี่แหละไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
โอ้โห แต่ข้อเสียมันยิงระยะไกลไม่ได้ แค่นั้นเลยข้อเสียมัน แดง yes yes เบรกก่อนเดี๋ยวได้ได้
โอ้โห ใครตันแต่หน้ากูวะ
มันน็อก ไม่เปิดเซฟ
เฮ้ยกระพริบทำไมวะ เปิดกล่องเอกสารกระพริบสองช่อง
ไอ้นี่ของคอ
ได้มาโฟลได้เป็นโฟลเดอร์แทน ไม่เป็นซีดีวะ
ฮะ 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 ของแดงวางอยู่ไอ้เหี้ยฮะ
อีกแล้วเหรอ
ฮะ
เจอตรงไหนวะด้านล่างอะ
เหี้ย อะไรขนาดนั้นวะ
ประตูแดง
เฮ้ยพี่พี่มันอยู่ประตูได้
ตาย
มันหลุดเหลือลูกหนึ่งจริงเหรอวะมาดูไงวะแม่งพี่ถอดแม็กออกทำไมวะน่ะ
พอกูรู้ไงพอกูใส่แชมเบอร์
เออเออ ใส่แม็กไม่ได้วะ
มันอยู่ไหนกัน อยากวัดหรอ
เฮ้ย
อยากวัดหรอ
เอ็ม เค พี่ใจเย็น
ตายแล้ว
ไปแล้ว
ตายแล้ว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
เออ มา
ไอ้ผมไปลืมที่มา
อามใจเย็นอามใจเย็น
อืมเจ็บเจ็บมากเจ็บมากมันเจ็บมาก มันเจ็บมากมาก
เออมีคนปีหนึ่งคนปะไม่ใช่ปะ
กลางระวังกลาง
ขอ อัน
เฮ้ยกลางเข้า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 ไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วฝั่งตะแบะ
โอ้โห
น้องหนึ่ง
ไอ้เหี้ยยาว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 
ไปหนึ่ง
ยาวเลยยาวยาวยาวฝั่งรถถัง ไอ้สัตว์กูก่อหกจริงนะ
กี่ตัววะ ตายสามอาจารย์
ยาวหนึ่งยาวหนึ่งยาวตายหนึ่ง
ตายไปแล้วไอตัวยิงพี่ตายไปแล้ว
น้องไอ้เหี้ยนี่มันชุบไอ้ตัวเนี้ย
ไอตัวนั้นก็ แป๊บนึงพี่พี่อ๊อฟใส่กระสุนกัน เกาะกูหมดเลยเฮียเกาะหัวกู
เธอมองเล่นได้เธอมองเล่น ไอ้สัตว์ แก๊สกูก็ปาปิดไว้แม่งก็เสือกมองเห็นอีกหน่อย
มันพุ่งทะลุมาเลย
พุ่งไปเลย
ไม่แม่ง
ต้องไม่ต้อง
พุ่งมาเลย
ยาวยาว
ไม่แก๊สดิต้องไม่แก๊สดิน้องมันต้องมันต้องสโมก
เมื่อกี้ไม่มีใครดูเลย
แก๊สไม่ได้เลยต้องสโมกอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ตายประจาน
ไม่ตายน้อง
เออ
สองตัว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 
ไปหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตัว
หน้าผม หน้าผม ขึ้นไปบนจัด
มันจะได้
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนบนนะบนหัวเราเลย
กูกูยิง มันได้ตรงนั้นแหละ
หมด
เออ
เย้ย
แต่เฮดโฟกี่กระบอกนะเก็บยังไงหมดวะนะ
นั่นแหละ เวลาเหลือๆอยู่นะ
เรียบร้อย
รถโอ้โห
เรียบร้อย
สวย
เฮ้ย โอ้ยไม่ต้องไปคนละมั่ง กี่ล้านวะ
สี่ล้านในตัว พี่โอ้ยกูลืมว่ากู drop ทิ้งไว้ นี่นะกูจำได้ไอ้เหี้ยเอฟโฟอีกกระบอกหนึ่งผมคุ้นๆอยู่ว่าผม drop ไว้ไหนวะ ฮะ
ไม่เหลือแล้ว
ก็เปิด safe เลยได้แดงแล้ว
อืม
ไล่เปิด safe อย่างเดียว
ชายเล่นอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวไอ้ต้องทิ้งกระเป๋าแล้วหลังนั้นละ
ก็เลยพี่อาร์มนอกคนเดียวพี่
อืม เอฟโฟเกือบทุกตัวไอ้คำนี้ด้วย
งั้นผมเข้าไปช่วยเก็บ
แดงสองมามาดิเอ้ยกระพริบ
เอ้ยกระพริบป่ะ เฮ้ย
กระพริบ
มา
อุ้ย ไอ้เหี้ย
นาทีนะครับคุณต้องจัดการแล้วนะครับ ใช่ไหมเชฟ
ครับ
เร่งมือให้ไวเลยนะครับ มันเลิกปล่อยเลทแล้วเหรอ
คืออะไรไปเลย
มันเลิกปล่อยเลทแล้วเหรอแดงไม่ค่อยออกอะ
ก็อย่างนี้มานานแล้วนะสกายฮุกไม่อันแล้ว
โอ
โอ้โห้
ย
เรียบร้อยเยอะแม่
เนี่ยของแดงอีกล้านห้าสิบเกือบสิบเอ็ดล้าน